หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีเหมาะสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการันตีค่ะลูกค้าบูชาไปแล้วไม่มีใครไม่ได้เงินคืนบูชาไปแล้วได้กลับคืนไปมากกว่าค่าปีเสียเส้นนี้แน่นอนค่ะ ธูป159 บาทจัดส่งฟรี1ชุดได้10ชิ้นธูป159 บาทจัดส่งฟรี1ชุดได้10ชิ้น กำไรอนันตทรัพย์499 บาทจัดส่งฟรีแถมธูปแล้วก็แถมแอลกอฮอล์ให้นะคะแถมธูปแล้วก็แถมแอลกอฮอล์ให้ใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดค่ะ ใส่แว่นด้วย ใส่แว่นไลน์ด้วย ไปกราบปู่ได้ไหนมาที่บ้านได้เลยค่ะ มาที่บ้านได้เลย ใครอยากได้แป้งหนึ่งให้แป้งในราคา159 บาทจัดส่งฟรีวันนี้วันเดียว ใครแคปไม่ทันนะคะแคปนะ ตัวเน้น3หางขออนุญาตลงให้แค่ในกลุ่มนะคะ ตัวเน้น3หางขออนุญาตลงให้แค่ในกลุ่มนะคะ จริงค่ะหินถูกหวยได้รับเงินคืนตั้งแต่ยังไม่ได้หินเลยจริงสาธุด้วยนะคะใคร CF แล้วทักไลน์ได้เลยนะคะที่ราคาใคร CF แล้วทักไลน์ได้เลย วันนี้ ขอไปซื้อโทรศัพท์เจ้ามาทำกล่องสุ่ม ขอไปซื้อ iPhone เจ้ามาทำกล่องสุ่ม หนูได้เหรียญปู่มา2เหรียญบูชาได้ไหมคะได้ค่ะ สวยมากวันนี้ขอบคุณค่ะวันนี้แบบตาเหมือนจะหลับนิดนึงนะคะเพราะว่าคอนแทคแห้ง ทักไลน์ไปแล้วไม่มีคนตอบเดี๋ยวแอดมินตอบลูกค้ารอสักครู่นะคะ ว้าว หินถูกหวยค่ะลูกค้าหินถูกหวย นี้ ใครอยากได้คำหมากคำหมากครูบาไก่นะคะคำหมากครูบาไก่ใครอยากได้พิมพ์ CF 199 บาทจัดส่งฟรีค่ะคำหมากครูบาไก่199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ คำหมากหลวงพ่อพัด199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ คำหมากหลวงพ่อพัด199 บาทจัดส่งฟรีค่ะของแท้นะคะคำหมากหลวงพ่อพัดเนี่ยจะมีมวลสาร7อย่างนะคะมีคำหมากมีดอกไม้มี ข้าวก้นบาทมีเส้นเกษามีน้ำมนต์มีสีผึ้งแล้วก็มีจีวรค่ะใครอยากได้คำหมากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะคำหมากหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนของแท้แน่นอน199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ199 บาทจัดส่งฟรีใครอยากได้พิมพ์ CF 199 ค่ะ ตกหลุมรักเธอไปแล้วจะให้ทำยังไง บอกแฟนเธอที่ได้ไหม9674ค่ะ9674น้อยวันนี้หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะหินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ท่องในใจว่าคนนี้ ที่เอิ้นว่าเนื้อคู่คนนี้และใช่มักแท้เดเอาแท้เดอยากได้เดอยากได้ไปนอนกอด ทุกคืนหินทุกหวยมีค่ะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้แหวนปู่199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ดอกหวายานบ่ท่านคนอื่นบ้านรถเงินสดสอยแหวน CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะ
บ่ยอมแพ้ว่าเจ้าของคักหลาย
บ่พายไผ เพิ่นว่า
ว่าแต่เจ้าของเป็นอัศวิน
กระเป๋าปู่นะคะกระเป๋าดูดซับสีทองราคา399 บาทจัดส่งฟรีกระเป๋าปู่สีเขียวนะคะ499 บาทจัดส่งฟรีใครอยากได้สีไหน F เลยสีทอง399สีเขียว499สีเขียวเป็นกระเป๋าปู่นะ เพิ่นก็ว่าเจ้าของบ่ยอมไผ
มือนี้คือเขาทิ่มไป
ก็นั่งให้ซ้ำบ่ จ๋า CF เดียวลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพนะคะ วนนะคะกระเป๋าสีทองกระเป๋าดูดซับ399 บาทจัดส่งฟรีกระเป๋าปู่สีเขียว499 บาทจัดส่งฟรีนะคะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์199 บาทจัดส่งฟรีหินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีธูป159 บาทจัดส่งฟรีค่ะ แป้ง159 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ใครรอกล่องสุ่มรอตอนเย็นนะคะหนึ่งกำลังจะไปเอา iPhone 13 ค่ะ คำหมากหลวงพ่อพัดนะคะ คำหมากหลวงพ่อพัด199 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะคำหมากหลวงพ่อพัด199 บาทจัดส่งฟรีคำหมากครูบาไก่199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ
จังได้ก็เสือแต่คำอ้ายบอก
ทั้งเฟซทั้งไลน์ก็บอกเคยรักเบิ่งดอกย้อนว่าไว้ใจ สูงมือสู้เว้นก็เห็นแต่อยู่นำกันบ่คิดบ่ฝันว่าอายสิเฮ็ดลงใดหักกันปานนี้ยังแอบไปมีคนใหม่ งึดใจ ตอนนี้ความจริงถูกเผยก็เลยต้องถามดู น้องอยากฮู้ว่าไปหักกับเขาตั้งแต่เมื่อใด โดนไป รักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดเรียนว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบังโดนยังเหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้งบอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี โ เพราะไว้ใจทางจังได้วางใจอายบอกคิดว่าไผสิเข้ามาลักลีเลยถือคักหลังจังมาเจ็บปานนี้ งึด หลายตอนนี้ความจริงถูกเผยก็เลยต้องถามดู น้องอยากฮู้ว่าไปหักกับเขาตั้งแต่เมื่อใด แผ่นสวดพลิกดวงชะตาใครอยากทำพิธี199 บาทไม่ได้ทำการจัดส่งให้ลูกค้าเพราะว่าเอาไปทำพิธีให้นะคะใครที่อยากทำพิธีแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหลังจากที่โอนเงินค่ะ ลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะร้าน1ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพค่ะ โดนไป ลักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบังโดนยังเหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้งบอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟังเจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทา ง โดนไป ลักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบังโดนยังเหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้งบอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี เซรั่ม190 บาทจัดส่งฟรีและแถมสบู่ให้ค่ะเซรั่ม190 บาทจัดส่งฟรีและแถมสบู่ให้อยากมากราบปู่สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะลูกค้า CF แล้วนะคะทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมิน1จะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่ม